ครอบครัวเอลีเมเลคไปที่โมอับ ในสมัยที่พวกผู้วินิจฉัยครอบครองอยู่นั้น เกิดกันดารอาหารขึ้นในแผ่นดิน มีชายคนหนึ่งเป็นชาวเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ไปอาศัยอยู่ในดินแดนโมอับพร้อมกับภรรยาและบุตรชายสองคน ชายคนนั้นชื่อเอเอเอลีเมเลค ภรรยาชื่อนาโอมี บุตรสองคนชื่อมาโลนและคิลิโอน เป็นชาวเอฟาเอฟราธาจากเมืองเบธเลเฮมในยูดาห์ พวกเขาเดินทางเข้าไปในดินแดนโมอับและอาศัยอยู่ที่นั่น แต่เอลีเมเลคสามีของนางนาโอมีตาย ทิ้งนางไว้กับบุตรชายทั้งสอง บุตรชายสองคนนี้แต่งงานกับหญิงชาวโมอับคนหนึ่งชื่อว่าโอรปา และอีกคนหนึ่งชื่อรูธ เขาทั้งหลายอยู่ที่นั่นประมาณสิบปี แล้วมาโลนและคิลิโอนก็ตาย เหลือแต่นาโอมีที่ต้องอยู่อย่างไม่มีสามีและบุตรชายทั้งสอง นาโอมีกับบุตรสะใภ้ชาวโมอับสองคน และนางพร้อมกับบุตรสะใภ้ทั้งสองก็ลุกขึ้นเดินทางกลับจากดินแดนโมอับ เพราะว่าเมื่ออยู่ที่โมอับนั้นนางได้ยินว่าพระยาเวห์ได้ทรงเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์ และประทานอาหารแก่เขาทั้งหลาย นางจึงออกจากที่ซึ่งนางอยู่พร้อมกับบุตรสะใภ้ทั้งสองเดินตามทางกลับไปยังแผ่นดินยูดาห์ แต่นาโอมีกล่าวแก่บุตรสะใภ้ทั้งสองว่าไปเถอะขอให้ต่างคนต่างกลับไปบ้านแม่ของตน ขอพระยาเวห์ทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อเจ้า ดังที่เจ้าได้ทำต่อผู้ตายและต่อแม่ ขอพระยาเวห์ทรงให้เจ้าพบที่พักพิงในบ้านของสามีคนใหม่ แล้วนาโอมีก็จูบพวกนาง ต่างก็ร้องไห้เสียงดัง พวกนางจึงพูดกับแม่สามีว่า อย่าเลย เราจะกลับไปกับแม่ ไปยังชนชาติของแม่ แต่นาโอมีตอบว่า กลับไปเถอะลูกเอ๋ย จะไปกับแม่ทำไมเล่า แม่ยังจะมีบุตรชายในครรภ์ให้เป็นสามีของเจ้าหรือ กลับไปเถอะลูกเอ๋ย กลับไป เพราะแม่แก่เกินกว่าจะมีสามีแล้ว หากแม่ว่าแม่ยังมีความหวังว่าแม่จะมีสามีคืนนี้ได้ และมีบุตรชายหลายคนแล้ว พวกเจ้าจะรออยู่จนบุตรชายเหล่านั้นโตได้หรือ เจ้าจะอดใจไม่แต่งงานก่อนได้หรือ อย่าเลยลูกเอ๋ย ชีวิตแม่ขมขื่นกว่าชีวิตของพวกเจ้า ที่พระหัตถ์ของพระยาเวห์ทรงทำกับแม่ถึงเพียงนี้ แล้วต่างก็ร้องไห้เสียงดังอีก โอรปาก็จูบลาแม่สามี แต่รูธยังเกาะแม่สามีอยู่ นาโอมีจึงพูดจึงว่าดูสิพี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปหาชนชาติและหาพระของเขาแล้ว จงตามพี่สะใภ้ของเจ้ากลับไปเถิด แต่รูธตอบว่าขอแม่อย่าวิงวอนให้ลูกจากแม่หรือเลิกตามแม่กลับไปเลย เพราะแม่จะไปไหนลูกจะไปด้วย และแม่จะอาศัยอยู่ที่ไหนลูกก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ชนชาติของแม่จะเป็นชนชาติของลูก และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูก แม่ตายที่ไหนลูกจะตายที่นั่น และจะขอให้ฝังลูกไว้ที่นั่นด้วย ขอพระยาเวห์ทรงลงโทษลูกและทรงเพิ่มโทษนั้น ถ้ามีอะไรมาพรากลูกจากแม่ออกนอกจากความตาย เมื่อนาโอมีเห็นว่ารูธตั้งใจไปด้วยจริงๆ นางก็ไม่พูดอะไรอีก จากนั้นทั้งสองจึงเดินทางต่อไปจนถึงเมืองเบธเลเฮม เมื่อมาถึงเบธเลเฮมแล้ว ชาวเมืองก็พากันประหลาดใจเพราะนางทั้งสอง พวกผู้หญิงพูดขึ้นว่านี่น่ะหรือนาโอมี นาโอมีตอบเขาว่าขออย่าเรียกฉันว่านาโอมีเลย ขอเรียกฉันว่ามาลาเถอะ เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ทรงทำให้ชีวิตฉันขมขื่นยิ่งนัก เมื่อฉันจากเมืองนี้ไปฉันมีทุกอย่างครบบริบูรณ์ พระยาเวห์ทรงพาฉันกลับมาตัวเปล่า จะเรียกฉันว่านาโอมีทำไมเล่า ในเมื่อพระยาเวห์ทรงให้ฉันทุกข์ใจ และพระองค์ทรง ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงให้ฉันต้องประสบเหตุร้ายเช่นนี้ ดังนั้นนาโอมีพร้อมกับรูธ บุตรสะใภ้ชาวโมอับก็กลับมาจากดินแดนโมอับ และเขาทั้งสองมายังเมืองเบธเลเฮมในต้นฤดูเกี่ยวข้าวบาเล่ รูธพบโบอาสโบอาสโบอาส ฝ่ายนาโอมีนั้นมีญาติข้างสามีคนหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงและมั่งมีตระกูลเดียวกับเอลีเมเลค ชื่อโบอาสโบอาส และรูธชาวโมอับพูดกับนาโอมีว่าขอให้ลูกไปที่ทุ่งนาเพื่อเก็บรวงข้าวตกตามแต่ใครจะมีใจกรุณานาโอมีตอบนางว่าลูกเอ๋ยจงไปเถิด เธอก็ออกเดินตามหลังคนเกี่ยวเพื่อคอยเก็บข้าวตกเผอิญเข้าไปในนาของโบอาส ซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับเอลีเมเลค ในเวลานั้นเองโบอาสมาจากเบธเลเฮมพูดกับพวกคนเกี่ยวข้าวว่าขอพระยาเวห์ทรงอยู่กับพวกท่านเถิด พวกเขาตอบว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านเถิด โบอาสจึงถามคนใช้ผู้ควบคุม คนเกี่ยวข้าวนั้นว่าหญิงสาวคนนี้เป็นคนของใคร คนใช้ซึ่งเป็นผู้ควบคุม คนเกี่ยวข้าวจึงตอบว่าเธอเป็นหญิงชาวโมอับกลับมาจากดินแดนโมอับพร้อมกับนาโอมี นางพูดว่าขอให้ดิฉันเก็บและรวบรวมข้าวที่ตกจากฟ้นข้าว ตามหลังพวกคนเกี่ยวข้าวเถิดค่ะ นางก็มาเกี่ยวเก็บข้าวตกมาตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้ เพิ่งได้พักหน่อยที่บ้านแล้วนะแล้วโบอาสโบอาสจึงพูดกับรูธว่าลูกเอ๋ยขอฟังหน่อยอย่าไปเก็บข้าวตกที่นาอื่นหรือทิ้งนานี้ไปจงอยู่ใกล้ๆพวกสาวใช้ของฉันให้ดูทุ่งนาที่พวกเขากำลังเก็บเกี่ยวฉันอยู่ และก็จงติดตามเขาไปฉันได้สั่งพวกหนุ่มๆไม่ให้แตะต้องตัวเจ้าเมื่อเจ้ากระหายน้ำก็ให้ไปที่หม้อน้ำดื่มน้ำซึ่งคนหนุ่มๆตักไว้รูธก็ก้มตัวลงซบหน้าลงถึงดินแล้วพูดว่าทำไมดิฉันจึงได้รับความโปรดปรานจากท่าน ที่ท่านเอาใจใส่ดิฉันทั้งๆที่ดิฉันเป็นเพียงคนต่างด้าว แต่โบอาสตอบนางว่าทุกอย่างที่เจ้าได้ปฏิบัติต่อแม่สามีของเจ้าตั้งแต่สามีของเจ้าสิ้นชีวิตแล้วนั้นมีคนมาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว เจ้ายอมจากบิดามารดาและบ้านเกิดบ้านบ้านเกิด เมืองนอนของเจ้ามาอยู่กับชนชาติที่เจ้าไม่รู้จักมาก่อนขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า และขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของชนชาติอิสราเอลซึ่งเข้าเจ้าเข้ามาพึ่งบารมีของพระองค์นั้นประทานบำเหน็จบริบูรณ์แก่เจ้ารูธจึงตอบว่าดิฉันได้รับความโปรดปรานจากเจ้านายของดิฉันแล้ว เพราะท่านได้ปลอบใจดิฉันและพูดคำที่เมตตาต่อสาวใช้ของท่านทั้ง ทั้งที่ดิฉันเองก็ไม่ได้เป็นสาวใช้คนหนึ่งของท่าน พอถึงเวลารับประทานอาหารโบอาสก็บอกนางว่ามานี่เถิดมารับประทานขนมปังบ้างและเอาขนมปังมาจิ้มน้ำส้มเถิด นางจึงนั่งลงข้างๆพวกคนเกี่ยวข้าวโบอาสส่งข้าวคั่วให้และนางก็รับประทานจนอิ่ม และยังมีเหลือบ้างเมื่อนางลุกขึ้นไปเก็บข้าวตกโบอาสก็สั่งพวกชายหนุ่มของท่านว่าจงให้นางเก็บข้าวตกระหว่างฟ้อนข้าวเถิดอย่าได้ตำหนินางเลย จงพยายามดึงข้าวออกจากฟ้อนทิ้งไว้ให้นางเก็บบ้างอย่าว่านางเลยนางก็เที่ยวเก็บ ข้าวที่ตกในนาจนถึงเวลาเย็นแล้วก็ฟาดข้าว ที่เก็บมาได้นั้นได้ข้าวบาเล่ประมาณสิบกิโลกรัมนางยกข้าวนั้นขึ้นแล้วเข้าไปในเมืองแม่สามีเห็นข้าวที่นางได้เก็บมานั้น และนางเอาอาหารที่เหลือเมื่อนางรับประทานอิ่มแล้วนั้น ให้แม่สามีด้วยแม่สามีจึงกล่าวแก่นางว่าวันนี้เจ้าไปเก็บข้าวตกที่ไหนมา เจ้าไปทำงานที่ไหน ขอให้ชายที่เอาใจใส่เจ้าได้รับพระพรเถิด นางจึงบอกแก่แม่สามีว่า นางไปทำงานกับใครนางว่าชายเจ้าของนาที่ลูกไปทำงานนั้น นี้ชื่อว่าชื่อโบอาสนาโอมีจึงพูดกับบุตรสะใภ้ว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรเขาเถิดความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่ขาดจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่หรือผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้ว นาโอมีกล่าวแก่นางด้วยว่าชายคนนั้นเป็นญาติของเราเขาเป็นญาติสนิทคนหนึ่งของเรารูธชาวโมอับกล่าวว่า นอกจากนั้นเขายังพูดกับลูกว่าเจ้าจงตามพวกคนงานของฉันไปใกล้ๆจนกว่าพวกเขาจะเกี่ยวข้าวของฉันเสร็จทั้งหมด นาโอมีพูดกับรูธบุตรสะใภ้ว่าดีแล้วลูก เอ๋ย ที่เจ้าจะไปทำงานกับพวกสาวใช้ของเขาเกรงว่าถ้าเจ้าไปในนาอื่นจะถูกเขารังแกดังนั้นนางจึงอยู่ใกล้ๆพวกสาวใช้ของโบอาส เพื่อเก็บข้าวตกจนสิ้นฤดูเกี่ยวข้าวบาเล่ และข้าวสาลีและนางอยู่กับแม่สามีนางรูธและโบอาสที่ลานนวดข้าวนาโอมีแม่สามีพูดกับนางว่าลูกเอ๋ยแม่ควรจะหาที่พักพิงให้เจ้าเพื่อเจ้าจะได้มีความสุขไม่ใช่เหรอ โบอาสผู้ที่เจ้าไปกับพวกสาวใช้ของเขานั้นเป็นญาติของเราไม่ใช่เหรอดูสิคืนนี้เขาจะ ผัดข้าวบาเล่ที่ลานนวดข้าวจงอาบน้ำทาน้ำหอมทาน้ำมันหอมสวมเครื่องแต่งกายแล้วลงไปที่ลานนวดข้าว แต่อย่าให้เขารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นั่นจนกว่าเขาจะรับประทานและดื่มเสร็จแล้ว เขานอนที่ไหนจงสังเกตไว้ให้ดีและจงไปเปิดผ้าคลุมเท้าขึ้นและจงนอนที่นั่น ต่อไปเขาจะบอกเจ้าเองว่าเจ้าต้องทำอะไรนางตอบว่าลูกจะทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง ดังนั้นนางจึงลงไปลังลานนวดข้าวและทำตามที่แม่สามีสั่งทุกอย่าง เมื่อโบอาสรับประทานและอิ่มดื่มจนสุดใจสุด สุดใจแล้วท่านก็ไปนอนอยู่ที่ปลายกองข้าวและนางก็ย่องเข้ามาเปิดผ้าคลุมเท้าของท่านขึ้น และนอนลง พอถึงเที่ยงคืนโบอาสก็ตกใจตื่นพลิกตัวดูสิมีผู้หญิงนอนอยู่ที่เท้าของท่าน ท่านจึงถามว่าเจ้าเป็นใครนางตอบว่าดิฉันคือรูธคนใช้ของท่านค่ะ ขอให้ท่านกางชายเสื้อคลุมของท่านห่มสาวใช้ของท่านด้วย เพราะท่านเป็นญาติสนิท ท่านจึงว่าลูกเอ๋ยขอพระยาเวห์ทรงอวยพรเจ้าความภักดีของเจ้าครั้งหลังนี้ ก็ดีกว่าครั้งก่อน เพราะว่าเจ้าไม่ได้ไปหาคนหนุ่มไม่ว่าจนหรือมั่งมีลูกเอ๋ยอย่ากลัวเลย ฉันจะทำตามทุกสิ่งที่เจ้าบอก เพราะว่าคนทั้งเมืองของฉันก็ทราบดีอยู่ว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่ดี และก็เป็นความจริงที่ที่ฉันเป็นญาติสนิท แต่ยังมีญาติสนิทอีกคนที่อยู่ในลำดับก่อนฉัน คืนนี้เจ้าจงค้างที่นี่ก่อน พรุ่งนี้เช้า ถ้าเขาจะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้าก็ดีแล้ว ให้เขาทำเถิด ถ้าเขาไม่ยินดีที่จะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้า พระยาเวห์ทรงพระชนม์อยู่แน่ฉันใด ฉันเองจะทำหน้าที่ญาติสนิทเพื่อเจ้าแน่นะ แน่ฉันนั้น จนนอนลงเถิดจนกว่าจะรุ่งเช้า ดังนั้นนางจึงนอนอยู่ข้างๆเท้าของท่านจนรุ่งเช้า แต่นางลุกขึ้นก่อนคนจะจำหน้ากันได้ เพราะท่านบอกว่าอย่าให้ใครทราบว่ามีผู้หญิงมาที่ลานนวดข้าว ท่านพูดว่าจงเปิดเสื้อคลุมที่เจ้าใช้อยู่นั้นถือไว้ นางก็ถือเสื้อคลุมไว้ ท่านก็นวด ท่านก็ตวงข้าวบาเล่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมให้นางแบก แล้วท่านก็เข้าไปในเมืองเมือง เมื่อนางมาถึงแม่สามีจึงถามว่าลูกเอ๋ยเป็นอย่างไรบ้าง และนางก็เล่าทุกอย่างที่ท่านได้ทำต่อนางให้แม่สามีฟังและจงจบลงว่าท่านให้ข้าวบาเล่ประมาณยี่สิบกิโลกรัมนี้แก่ลูก ท่านว่าเจ้าอย่ากลับไปหาแม่สามีมือเปล่าเลย แม่สามีจึงว่าลูกเอ๋ยจงคอยอยู่ก่อนจนกว่าจะทราบเรื่องจะลงเอยอย่างไร เพราะว่าเขาจะไม่นิ่งเฉย จนกว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จในวันนี้ โบอาโบอาสแต่งงานแต่งงานกับนางรูธ โบอาสไปที่ประตูเมืองและนั่งอยู่ที่นั่น ดูสิญาติสนิทซึ่งโบอาสกล่าวถึงเดินผ่านมา โบอาสจึงกล่าวว่าเพื่อนเอ๋ยแวะที่นี่ก่อนก่อนแวะนั่งที่นี่กันก่อน ที่นี่ก่อน เขาก็แวะมานั่งลง ท่านจึงไปนำพวกผู้ใหญ่ในเมืองนั่นนั้นมาสิบคนกล่าวว่าเชิญนั่งที่นี่เถิด พวกเขาก็นั่งลง ท่านจึงพูดกับญาติสนิทคนนั้นว่า นาซึ่งเป็นส่วนของเอลีเมเลคญาติของเรานั้นนาโอมีผู้กลับมาจากดินแดนโมอับอยากขายเสีย ข้าพเจ้าเองคิดว่าข้าพเจ้าเปิดเผยให้ท่านทราบ และข้าก็บอกว่าจงซื้อไว้ต่อหน้าคนที่นั่งอยู่ที่นี่และต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของชาวเมืองเรา ถ้าท่านไถ่ไว้ก็จงไถ่เถิด ถ้าท่านไม่ไถ่จงบอกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้ทราบ นอกจากท่านแล้วไม่มีใครมีสิทธิ์ไถ่ได้ ข้าพเจ้าเองมีสิทธิ์ถัดจากถัดถัดท่านไป ผู้นั้นจึงบอกโบอาสว่าข้าพเจ้าจะไถ่เอง แล้วโบอาสบอกว่าในวันในวันที่ท่านซื้อที่นาจากมือนาโอมีนั้น ท่านก็จะได้รูธชาวโมอาบแม่ม่ายของผู้ตายด้วย เมื่อนามของผู้ตายจะได้สืบต่อไปบนมรดกของเขา ญาติสนิทคนนั้นตอบว่าข้าพเจ้าจะไถ่เพื่อตนเองอย่างนั้นไม่ได้ จะทำให้มรดกของข้าพเจ้า ทำให้มรดกข้าพเจ้าเสียไป ท่านจงเอาสิทธิ์ในการไถ่ของข้าพเจ้าไปไถ่เองเถอะ เพราะข้าพเจ้าไถ่ไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้เป็นธรรมเนียมในอิสราเอลสมัยก่อนเกี่ยวกับการไถ่และการแลกเปลี่ยนคือ เพื่อยืนยันข้อตกลงทุกเรื่อง คนหนึ่งจะถอดรองเท้าข้างหนึ่งของเขาเองมอบให้อีกคนหนึ่ง นี่เป็นการแสดงพยานหลักฐานในอิสราเอลดังนั้นเมื่อญาติสนิทคนนั้นกล่าวแก่โบอาสว่าท่านจงซื้อเองเถิด เขาก็ถอดรองเท้าข้างหนึ่งของเขาออกแล้วโบอาสจึงกล่าวแก่พวกผู้ใหญ่และประชาชนทั้งปวงว่าท่านทั้งหลายเป็นพยานในวันนี้ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อทรัพย์สินทั้งหมดของเอมีเมเลก เอลีเมเลก และทรัพย์สินทั้งหมดของคิริโอและมาโลนจากมือนาโอมีแล้ว ท่านทั้งรูธชาวโมอับและแม่ ทั้งรูธชาวโมอับแม่ม่ายของมาโลน ข้าพเจ้าก็จะได้มาเป็นภรรยาของข้าพเจ้าเพื่อจะลงนามของผู้ตายไว้บนมรดก ของเขาสืบต่อไปเพื่อนามของผู้ตายจะไม่ถูกตัดออกจากพวกพี่น้องของเขาจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขาท่านทั้งหลายเป็นพยานแล้วในวันนี้ ประชาชนทั้งปวงที่อยู่ที่ประตูเมืองและพวกผู้ใหญ่กล่าวว่าเราเป็นพยาน แล้ว ขอพระยาเวห์ทรงทำให้หญิงนั้นที่กำลังเข้ามาในบ้านของท่าน เหมือนนางราเชลและนางเลอาหญิงทั้งสองซึ่งช่วยกันสร้างวงตระกูลอิสราเอลขอให้ท่านเจริญในเอฟราธา และมีชื่อเสียงในเบธเลเฮมขอให้พงศ์พันธุ์ของท่านเหมือนพงศ์พันธุ์ของเปเรส ซึ่งมาทามาคลอดให้แก่ยูดาห์เนื่องด้วยบุตรหลาน ซึ่งพระยาเวห์จะประทานแก่ท่านโดยหญิงผู้นี้ดังนั้นโบอาสก็รับรูธมาเป็นภรรยาของท่านและท่านก็เข้าหานางและพระยาเวห์ทรงให้นางตั้งครรภ์คลอดบุตรชายคนหนึ่งฝ่ายพวกผู้หญิงก็พูดกับนาโอมีเลก นาโอมีว่าสาธุการแด่พระยาเวห์ ผู้ไม่ได้ทรงทิ้งเจ้าไว้ปราศจากญาติสนิทในเวลานี้ขอให้เด็กนี้มีชื่อเสียงในอิสราเอล ให้เด็กนี้ฟื้นฟูชีวิตของเจ้าและเลี้ยงดูเจ้าเมื่อชราเพราะว่าเด็กคนนี้เกิดมาจากบุตรสะใภ้ที่รักเจ้าผู้ประเสริฐกว่าบุตรชายเจ็ดคน และนาโอมีก็รับเด็กนั้นมาอุ้มไว้ แนบอกและรับเป็นผู้ดูแลเด็กนั้นผู้พวกผู้หญิงเพื่อนบ้านก็ให้ชื่อเด็กนั้นพูดว่า มีบุตรชายคนหนึ่งเกิดให้แก่นาโอมีเขาตั้งชื่อเด็กนั้นว่าโอเบล โอเบด ผู้เป็นบิดาของเจสซี ซึ่งเป็นบิดาของดาวิดต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์ของเปเรสเปเรสเป็นบิดาของเฮโรน เฮโรน เฮโรนเป็นบิดาของรามรามเป็นบิดาของอัมมีดับ อัมมีนาดับ อัมมีมาดับ อัมมีดานาดับเป็นบิดาของนาโซน นาโซนเป็นบิดาของรัตโมนรัตโมนเป็นบิดาของโบอาสโบอาสเป็นบิดาของโอเบด โอเบดเป็นบิดาของเจสซีและเจสซีเป็นบิดาของดาวิด ซามูเอลฉบับที่หนึ่ง